ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมอย่าเฮ็ดให้เตยสุดสวยกลายเป็นเตยสุดโทรมนะคะ มันเป็นหยังเตยสุดสวยจังสิกลายเป็นสุดโทรมได้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากเฮาปลูกแล้วเฮาเอาไปไว้ในที่ร่มแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอยากเอาออกมาใส่แดด ต้องค่อยๆเอาออกมานะคะ อย่าพรวดออกมาใส่แดดทันทีเลย ต้องค่อยขยับขยับออกมาให้ได้รับแดดหลายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าบ่ซั้นนั้นมันสิเป็นจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่นะคะ เตยกอนี่นี่ ครูหนูเพียรเอาออกมาจากฮ่มมะขามนะคะ หลังจากปลูกแล้วเอาตั้งไว้ใต้ฮ่มมะขาม เพิ่นก็คุ้นเคยกับการอยู่ฮ่มนะคะ นี่นะคะ เพิ่นอยู่ใต้ฮ่มมะขามค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะบ่คุ้นเคยกับการมีแดดหลายนะคะ แบบนี้ค่ะ ที่นี่ครูหนูเพียรก็แต่งสวนก็ยกเบิ่มเพิ่นไปเลย ไปไว้ที่แดดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่อีกจักหน่อยจะแดดกว่านี้นะคะ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นเลย ใบเพิ่นไหม้ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ ใบไหม้ เห็นบ่คะ ยอดใบนี่จะไหม้ เตยสุดสวยกว่านี่ของครูหนูเพียร แทนที่จะสุดสวยขึ้นไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่ามีตำหนิละค่ะ นี่ค่ะ ปลายใบเพิ่นไหม้นะคะ แต่ว่าในที่สุดเพิ่นก็จะปรับตัวได้ค่ะ ยอดที่เกิดมาที่หลังนี่เขาเริ่มปรับตัวได้แล้ว ปลายของเขาก็จะบ่ไหม้แล้วนะคะ วิธีแก้ก็คือเราเอากรรไกรมาตัดออกเลยค่ะ เอากรรไกรมาตัดยอดใบออก เพื่อว่าให้เตยของเราดูสวยนะคะ เตยกอนี่นี่อยู่หน้าบ้าน เพิ่นเป็นเตยที่ยิ้มรับแขกอยู่ตลอดนะคะ ทุกมื้อเลย นี่ตัดออก คนสวย รับแขกอยู่หน้าบ้านจะโทรมไม่ได้นะลูก ต้องสวยนะคะ พนักงานต้อนรับตัวนี้ ตัดออกใบใดมันโทรมๆตัดออก ถ้ามันโทรมหมดใบก็แกะออกหมดใบเลย ถ้าโทรมเฉพาะยอดใบก็ตัดออกเฉพาะยอดใบนะคะ รักษาใบไว้ให้หลายที่สุด ถ้าจำเป็นจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาหาร เอาใส่หวดนึ่งข้าว เอาใส่ในหม้อหุงข้าวให้มันหอม เฮาก็แกะเอาชั้นล่างก่อนนะคะ แกะเอาชั้นล่างไล่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อย่าลัดคิวนะคะ และเตยของเฮาก็จะงามอยู่ตลอดเวลา ตกแต่งเพิ่นแหน่ เตยสุดสวยกลายเป็นเตยสุดโทรมแล้ว โดนแดดอย่างกะทันหันปรับตัวบ่ทันนะคะ เอาแต่งเพิ่นแหน่จักหน่อย นี่ พนักงานต้อนรับหน้าบ้าน แกะออก ใบล่างแกะออก เอาไปใส่ก็ได้ จะได้งามๆอยู่ตลอดเวลา ใบนี้ นี่ค่ะ สวยแล้ว สวยปริ้งแล้วนะคะ เฮาปลูกเตยนี่ เขาก็จะเริ่มเห็นความสวยเปล่งปลั่งขึ้นมาในเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ